ครับวันนี้ วันที่เท่าไหร่
สามสิบครับนี่ครับ
เดือน
เดือนธันวาคมครับ
อืมจะสิ้นปีละนะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวมอบโชครางวัลให้ สามสิบล้าน <laughs> เอาซื้อมา
ครับ ครับ
ห้าใบแบ่งให้ใบหนึ่ง
ครับผม
นะเผื่อมันเป็นบุญบารมีสิ้นปีละ
ครับ ครับ ครับผม
เผื่อมันเฮงปังปังพาข้ารวยมั้งเนาะนะ
ครับ
เอาบุญมาจูนกันเนาะ
ครับ
พร้อมกับให้เงินอีกร้อยหนึ่งเพื่อใช้ในวันปีใหม่
ครับผมครับผม
อย่าไปใช้โอยนะซื้อกับข้าวกินนะอย่าไปซื้อเหล้านะ
ครับ วันนี้สามสามสิบสามเอ็ด
เออพรุ่งนี้เห็นวันนึง
วันวันคือวันคือปีใหม่วันคือนะ
เออวันดีปีใหม่ได้โชคได้ชัยเฮงๆรวยๆนะ
ครับ
อธิษฐานดิสาธุ
สาธุขอ
ยกมือ เออเอาเอาอู้เอาอู้เอาอู้ห้าม
สาธุหวยนี้ขอว่าหวยนี้ออกช่วงปีใหม่นี้ขอ ได้เอ่อ
โชคดี
ขอโชคดีครับถูกถูก
เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ถูกหวยครับถูกหวยครับในช่วงปีใหม่นี้ครับ
เออ เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ขอข้อที่หนึ่งครับช่วงปีใหม่นี้ครับครับ
เออใช่ใช่
ผม
สาธุอ่ะอธิษฐานให้พ่อแม่ดูแลเนาะ
ครับ
จะได้ทำบุญให้เปิ้ลเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะอาลุงถ่ายภาพนิ่งก่อนเออเอาถ่ายภาพนิ่งก่อน แป๊บหนึ่ง